โอ้สิมีการต่อรองกับปู่ย่าเพิ่นอยู่
ท่านถือ
คัน
ครับ
คันเพิ่นให้จัก 50 งวดถึง 100 งวดนี่สิเอากระดูกเพิ่นขึ้นมาทำบุญอยู่โนนสมโฮงอยู่ คันเพิ่นบอกเฮาฮอด 50 งวดฮอด 100 งวดนี่เฮาต้องไปเอาเพิ่นขึ้นมาจากดินจากหญ้าพุ่นนี้
ครับผม ตอนนี้เพิ่นถมไว้เห็นบ่พ่อ
เออ เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้เพิ่นถมไม่เลิกเหลือเกิน
ครับ
ประมาณ 5 เมตร 6 เมตร
โอ้ ครับ คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดพา FC เดินทางมาที่บ้านของคุณพ่อสัปเหร่อนะครับผม สำหรับแนวทางที่คุณพ่อบอกให้ฟังนะครับ ถืกทุกงวดนะครับผม ถืกกันเป็นล้านๆ นะครับผม แต่คุณพ่อก็บ่ได้ถืกนำดอก เพราะว่าคุณพ่อซื้อนำบ่ได้ คันซื้อนี่มันบ่ออกนะครับผม มื้อนี้คุณพ่อว่าบ่ต้องไปรอถึงวันที่ 29 นะครับผม คุณพ่อว่าสิไปขอให้เร็วๆ นี้นะครับผม มื้อใดเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมนำกันนะครับ ตอนที่ขอ จะพาไปเบิ่งกันแบบสดๆ กันเลยนะครับ วิธีขอของพ่อเฮา พ่อสัปเหร่อนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมนำกัน ตอนที่นั่งขอจะเกิดอีหยังขึ้นนะครับผม จั่งใดก็ไปลุ้นนำกันนะครับผม การขอของคุณพ่อจะเป็นจั่งใดนะครับผม มื้อนี้คุณพ่อสิเว้าหยังให้ฟังนะครับผม นัดมื้อใด ไปครับผม ไปฟังจากปากพ่อเฮาหรือว่าพ่อสัปเหร่อนะครับผม ตามแอดมารับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อเฮานะครับผม หรือว่าพ่อเป็นสัปเหร่อเด้เนาะพ่อ
เออ เป็นสัปเหร่อมา 40 กว่าปีแล้ว อยู่บ้านหนองไผ่นี่
ครับ ได้ยินข่าวว่าพ่อว่าจะเอาก่อนวันที่ 29 ว่าติครับ
เออ วันที่ 27 ตอนแลงสิพาไปเอา
อ๋อ
หาปู่เพิ่น สิพาไปเอาเลขเอาเบอร์
ไปเอาอยู่ไสครับพ่อ
เออ สิพาไปเอาโนนสมโฮง
อ๋อ โนนสมโฮง พ่อจะเป็นคนนั่งขอเองเลยบ่ครับ
เป็นคนขอเพิ่นเอง ขอปู่ขอย่าเพิ่น ให้พี่ให้น้องเฮาเมิดทุกผู้ทุกคนนี่คันร่ำรวยก็มาซอยเพิ่นพัฒนา
ครับ ครับผม
โนนสมโฮง
ครับ
คันมันบ่ถืกเฮาก็บ่ต้องติดต่อ คันมันถืกไปเรื่อยๆ คันมันถืกงวดนี้เฮาก็สร้างให้เพิ่นส่ำนี้
ครับ
คันถืกเป็นล้านเป็นแสนนั่นก็ซอยเพิ่นพัฒนา
ครับผม
เออ ถนนหนทางเพิ่นก็เฮ็ดรอบหมดแล้วโน่นน่ะ
ครับ
ไปแล้ว ยังกุฏิของพระ
ครับ
ของศาสนาเฮานี่ล่ะ คันเฮาเพิ่นให้ฮอด 100 งวดนี่ เฮาก็สร้างฮอดเทพื้นเทหยังให้เพิ่นหมด ในหมดเตินนั่นน่ะ
โอ้ คันฮอด 100 งวด
ที่ประมาณ 8-9 ไร่นี่แหละ ที่โนนสมโฮง
ครับ ครับ
คันมันถืก เพิ่นให้ถืก สมัยคนแปดศอกเพิ่นก็เอามาฝังไว้หั่น กระดูกอิหยังเพิ่นก็เอาเก็บไปหั่นหมด บูรณะไว้
ครับ
เพิ่นมาดกก็คลองวังละกล้วยแหน่ วังละหักแหน่ บ่อผงแหน่ ก็ถมเพิ่นขึ้น แต่ว่าเฮาไปขอวันไหว้ให้เพิ่นซอยเหลือพี่น้องเฮาทุกคน
ให้ถืกนำกันเนาะพ่อ
เออ ให้ถืกนำกันหมด
ถืกนำกันหมด
ทุกคน
คันถืกเป็นบางคนเนี่ยมันสิ
ให้เพิ่นใส่ตัวเก่งๆให้เฮา
ได้บ่ได้สร้างอะนะครับ ครับ
คันมันถูกเฮาก็นำเพิ่นไปว่าดินหญ้าถมเพิ่นมาหลายพันปีแล้ว
ครับ
เพิ่นเอามาสมัยข้าขอมพม่ารบเร็วฆ่าฟันกันมา
ครับผม เอาได้ยินว่าอีพ่อว่าเลขอิหยังก็พ่อฝาโลงที่เห็นลูกสาวเว้าให้ฟังครับ เลขฝาโลงไอ้อย่างที่ว่าเพิ่นตายใหม่ๆเห็นไหมครับ
โอ้เพิ่นให้มาหั่นฝาโลง370ของ
370
370ของพ่อใหญ่หนูนี่
ครับ ที่พ่อไปเฮ็ดเคยออกบ่พ่อคันว่าเป็นแบบเคสจั่งซี้แหมครับมันเคยออกบ่เลขฝาโลง
บางครั้งมันก็ถือข้อสองงวด
ครับผม
ฝาเบอร์ลง
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ช่วยกันนี่ล่ะถ้ามันถือก็พัฒนาโน่นสมมุติของเฮานี่ล่ะ
ครับผม
บ่โกง
ครับ
เช่นบ่โกงจังซี่เพิ่นก็มีเพิ่นก็เฮาก็ถ้ามันถือคนมาซื้อมานั่นอยู่หั่นเขาเจ้าถือหลายเดะบัดนี้เขาเจ้ามาบูรณะขึ้นบ่มีคนไปดูแล
ครับ อ๋อที่สร้างอยู่นั่นคือเพิ่นถูกเลขแม่นบ่พ่อที่เพิ่นมาสร้าง
เออเพิ่นถือ เพิ่นถือเลขเพิ่นซื้อสารมาให้
ครับ
อันนี้ห้องน้ำห้องในเพิ่นมาแต่งไว้เพิ่นบ่นำเพิ่นบ่ติดตาม
ครับ
คือว่าไปแล้วไปเรื่อยจังซี่
ครับ
แต่ว่าคันเฮาไปคันเฮาถือไปเรื่อยๆก็เฮาก็พัฒนาช่วยเพิ่น
ครับผม
พาไปดูแลเฮ็ดกุฏเฮ็ดหยังช่วยเพิ่น
ครับ
ถามมามีเรื่องใดสิถามก็ถามมา
ครับพ่อที่ว่าพ่อไปนั่งเอาเลขนำผีนี่พ่อเอาจั่งใดครับ
เฮาก็ไปขอสมมาเพิ่นตัวขอคารวะเพิ่นขอตัวดีๆนำเพิ่นอยู่ผีปราสาทแต่ว่าคนวุ่นวายอะไรเพิ่นสมาธิเพิ่นบ่ดี
อ๋อ ต้องให้
ถ้ามันดีมันได้
พ่อไปเอาผู้เดียวแม่นบ่ครับในปราสาท
ไปเฮาจุดธูปจุดเทียนขอขมาเพิ่นขอคารวะเพิ่นว่าลูกหลานบ่ได้มารบกวนอิหยังดอก
ครับ
มาขอบุญขอกุศลคันมันถือก็สิเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้
ครับผม
พี่ให้น้องที่เราล่วงลับไปหั่นน่ะ
ครับ แล้ว
บัดนี้มันวุ่นวายกัน
อืม
วุ่นวายพายเรียกกันผู้เดียวคนนั้นโสนั่นโสนี่มันก็เลยบ่ได้เข้าสแลบแจ๊บกัน
อืมบ่ได้เข้าสมาธิ
บ่เข้าสมาธิ
อืม ครับ
เพิ่นให้35แล้วคนไปว่า 36เว้ากันโสกันไปคนละสิ่งหลายอย่าง
ครับ อ๋อครับผม
ก็เลยการเป็นตัวกันหลอกลวงกัน
ครับ มันบ่นิ่งว่าติพ่อ
มันบ่นิ่งเราต้องสงบนิ่งแต่ยาม
คันนั่งเอาในปราสาทนี่นั่งโดนบ่พ่อ
โอ้ยก็ประมาณ30นาทีหรือเป็นชั่วโมงพุ่นแหล้วเรานั่ง
อืม ไปนั่งเอาว่าติ
ขอเพิ่นอยู่หั่น
นั่งเอาในปราสาท
คันยามเพิ่นมาก็อย่าย้าน
เป็นจั่งใดพ่อคันเพิ่นมา
มันสิเป็นลมเป็นควันเข้ามา
ครับ
เฮาก็บ่ต้องย้านหยังอิหยังมาก็ช่างเฮาก็นั่งสงบนิ่งอยู่นำกัน
ครับ
อันนี้เห็นลมมาแน่ก็ว่าแต่ผีหลอกมายามพากันแล่นหนีจากกันเด้บัดนี้ตื่นนี่กันนี่
ครับ อืม <chuckles> แม่นอีหลีเด้อพ่อมันอยู่ในป่าช้าเนาะ
เออ เออ
มันไปนั่งเอา
เห็นนั่นอิหยังฮ้องแน่ก็ว่าโอ้ยไปแล้วว่าซั่น
ครับ แต่ในเปอร์เซ็นต์ที่ว่าที่พ่อคิดว่านี่คือในป่าช้ากับอยู่โนนสมโฮงอันใดคักพ่อ
โอ้ยสู่โนนสมโฮงบ่ได้
อ๋อโนนสมโฮงคักกว่าบัดนี้
เพราะว่าคนแปดศอกได้อยู่หั่น
ครับ เป็นคนสมัยโบราณเนาะพ่อ
อืม อืมอืม
แต่ว่าพ่อว่าจะไปเอาอยู่โนนสมโฮง
อืมจะพาไปโนนสมโฮงไปหาปู่หาย่าเพิ่นอยู่หั่น
ครับ ครับ
อืม
ไปวันที่27เนาะพ่อ
เออ27เฮาไป
27ตอน
อืมตอนเย็น
ประมาณ ตอนเย็นประมาณ6 โมง
อืม6 โมง
เตรียมหยังแหน่พ่อ
เออเขาก็มีขันห้าขันแปดดอกไม้ขอคารวะเพิ่นนั่นล่ะ
มีดอกไม้ธูปเทียนขันห้าขันแปดไปจั่งซี้เนาะพ่อ
อืม เออเออ เออ
อ๋อเดี๋ยวผมจะเตรียม
เดี๋ยวพาไป
ธูปเตรียมเทียนมาครับพ่อ
เออ
ครับผม
ไปขอเพิ่นตัวเฮาอยากร่ำอยากรวย
แม่นครับผมพ่ออยากถือสองโตสามโต
ถ้าเพิ่นปล่อยให้เฮา เพิ่นปล่อยให้เฮาก็พอได้มีตีนมีมือซั่นตัวเฮาก็สิบ่กอบโกยดอกแต่ว่าสร้างพัฒนาซอยเพิ่น
ครับ ครับ
อืม ซื้อเหล็กซื้อเสาซื้อหยังไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ก็ได้เฮ็ดศาลน้อยๆแน่ๆก็
แต่ ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าก็ปิดเด้ไปเฮ็ดศาล
<laughs> ก็เฮ็ดให้เพิ่นจบเจือ
เออ
พู้นล่ะพ่อ
เออ
คันเพิ่นให้เอางวดแรกถ้าเพิ่นให้ถูกปุ๊บก็
อืม บ
สิ
่
หรือว่า
บ่บ่งวดแรกเขาบ่ทันได้ให้เพิ่นดอก
อ๋องวดแรกบ่ทันได้ให้บ่พ่อ
เออบัก2-3งวดพุ่นล่ะเออมันมีตีนมีมือก่อนแหม
แม่นบ่พ่อ
เออเอาจัก3งวด
เอาจักสามงวดก่อนค่อยเฮ็ดให้เนาะพ่อ
เออคันว่าได้แล้วเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานสิพากันไปเฮ็ดศาลให้
ครับ
ไปตั้งให้ อืม
อ๋อ
งวดเดียวไปถึกเอาไปเฮ็ดให้มันก็หมดแต่ตัวเงิน
จักแล้วพ่อหาเจ้าผู้ถือเป็นล้าน
อืม เออถึงเป็นล้านกันจัก3งวดพุ่นล่ะจักค่อยเฮ็ดให้
เพิ่นก็เพิ่ นก็อดบ่ไหวเพิ่นก็อยากเฮ็ดเลยหั้นแหล้วพ่อ
อืมเออเพิ่นอยากเฮ็ดก็ให้เพิ่นเฮ็ดเฮาบ่ได้หลายเฮาก็ไปเฮ็ดรุ่นเพิ่นนั่น
ครับ เอา
แต่ว่า
ครับแม่นครับผมก็ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะพ่อผู้ละบาทสองบาทเฮ็ดซอยกัน
บัดนี้เฮาก็ เออเฮาก็เทพื้นดีๆปรับดีๆแล้วเฮาก็เทพื้นเทพื้นแล้วก็ซื้อสาดมาตั้ง
ครับ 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 เอาให้หลังใหญ่ๆคนเข้าไปนอนก็ได้พ่อคันเพิ่นให้
อืม เออก็เฮาก็ไปขอสมัตมาเพิ่นนั่นล่ะ
ทุกๆงวด ครับ
จังไหนปู่นี่เพิ่นก็ให้เฮาอยู่แล้วอืม
ครับ
อืมแต่คนอืม
แล้ว ผู้ใดไปขอก็ได้บัดนี้พ่อ
อืมไปได้หมด เพิ่นบ่ได้ถือนั่นเฮา
ครับสะออนแต่ว่าเพิ่นถือผู้ละล้านนี่นะโอ้เพิ่นถือคัก
แต่ว่า เออ แต่ว่าเฮาเฮ็ดจริงทำจริง
ครับ
อืมอย่าไปตั๋วเพิ่นได้ตั๋วเพิ่นเพิ่นนำหักขาเด้
อืมครับผม
อืม
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าสมัยโบราณเนาะพ่อ
เออเพิ่นเป็นคนโบราณคนขาคนขอมเนาะเพิ่นเอากระดูกเอาหยังไปฝัง
ครับ
มาบัดอยู่หั่น แต่ว่าเฮาถือสัจจะ
ครับ
คันว่าเพิ่นให้แล้วว่าบ่ให้เพิ่นนั่นมันสิเดือดร้อน
ครับ
อืมเอาเอามีเท่านั้นล่ะเดี๋ยวเออจ้าจ้าเอา
เอาส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ ที่ มาแจ้งข่าวให้ FC
อืม
ว่าพ่อเลื่อนนัดย้านซื้อบ่ทันเนาะพ่อเนาะวันที่29ย้านหาซื้อบ่ได้
เออ เออ เออเอาวันที่27
ครับย้านลอตเตอรี่หมดก่อน
27ตอนแลง
ครับผม ก็สิได้โทรนัดทีมงานครับผม ให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งนำกัน
มา เฮามาจอดนี่ เฮาก็แล่นลงพุ้น
ครับ อ๋อ มาจอดอยู่บ้านพ่อ
เออ
แล้วก็ขี่ลงไป เอา บ่จอดแล้วพ่อก็ขี่รถลงไปโลดแล้วครับ
เอาแต่งอิหยังเลย
<laughs> ครับ มาแต่งของอยู่เฮือนพ่อ
เออ
แล้วก็ลงกัน ลงไปด้านล่าง นะครับผม มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหาพ่อเฮานะครับผม มาแจ้งให้ FC ทราบนะครับ วันที่ 27 นะครับ นัดกันที่บ้านพ่อเฮานะครับผม ไปขอที่โนนสมฮงนะครับ เป็นสถานที่ที่แม่นสุดๆ นะครับผม สำหรับปราสาทกับโนนสมฮงนี่คือโนนสมฮงนะครับผม ที่แม่นนะครับผม ที่ถูกนะครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ